ตอนนี้หลังจากที่เราขับมาจากถนนใหญ่นะครับเราก็จะเอารถเข้าบ้านนะครับ เอาเดินหน้าขึ้นมาครับเดินหน้าขึ้นมา วันนี้ก็เข้ามาถึงบ้านนะครับก็กำลังเอารถเข้ามาบ้านตัวเองนะครับ ดูตามถนนได้ดูตามถนน อันนี้ให้เดินหน้าเข้าจอดก่อนนะครับ ถนนบ้านตัวเองก็ประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกก็รับสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอธวัชบุรี ห่างจากตัวเมืองประมาณไม่เกิน15 กิโลนะครับ อันนี้ก็มีพ่อมีแม่นะครับ แล้วก็มีลูกด้วย มีสวนมะนาวแป้นด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็มาติดตามนะครับ ตามถนนไปก่อนเด้อยังไม่ต้องปรับเลี้ยวอะไรทั้งนั้นนะครับเอาพอประมาณก่อนตามถนนไปก่อนแล้วก็กะตั้งฉากให้ดีเปิดไฟเลี้ยวด้วย ถึงแม้ว่าอยู่สวนก็ฝึกไปก่อน แบบช้าๆนะครับแบบช้าๆเรื่อยๆ อย่าเร่งคันเร่งเด้อช้าๆ เดี๋ยวเบรกก่อน เพราะว่ามันจะไม่สามารถเข้าในทีเดียวได้เดินหน้ามันจะยาก อาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้อยู่ที่การตั้งหลัก เดินหน้าแล้วก็ตรงไปก่อนนะเดี๋ยวจะเบียดก่อน ปรับซ้ายเข้าไปทีละนิดครับมากๆขึ้นเรื่อยๆโอเค เบรกก่อน คืนพวงมาลัยให้ตรง โอเคครับเป็นอันสำเร็จถอยหลังออกมา อันนี้ก็คือการจอดรถที่บ้านตัวเองนะครับ พวงมาลัยซ้ายก็เริ่มใช้งานด้วยนะครับ ซ้ายตัวเอง ซ้ายตัวเองซ้ายตัวเอง หมุนมากขึ้นเรื่อยๆ ระวังหลังก็ดูตามกล้องนั่นแหละเชื่อกล้องด้วยส่วนหนึ่ง เดินหน้ามาครับ หมุนหมดเลยเด้อหมุนหมดเลย ตั้งรถให้ตรง โอเคครับต่อไปเราจะมาดูการถอยหลังเข้าจอด เอาตามที่ได้ลองดูแล้วนะครับลองดูซ้ายพวงมาลัยดู ค่อยๆเสียบซ้ายเข้าไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นลูกมะนาวที่บ้านเขานะครับ กำลังฝึกการถอยหลังเข้าจอดที่จอดรถบ้านตัวเองนะครับ ดูฝั่งขวาด้วยนะครับปลอดภัยหรือเปล่า ถ้าปลอดภัยก็ถอยเรื่อยๆ ตอนนี้ไม่ต้องใช้คันเร่งนะไม่ต้องใช้คืนพวงมาลัยให้ตรง โอเค เดินหน้าออกมา <laughs> นี่พอมาเคลียร์พื้นที่นะครับ ก็จะฝึกไปก่อนจนกว่าผู้เรียนจะทำความ คุ้นเคยกับพื้นที่ตัวเองนะครับต่อให้เป็นบ้านตัวเองก็ยังต้องฝึกนะครับ เบาๆเบาๆเบาๆ โอเค ถ้าเกิดว่ามันมีการใช้คันเร่งไปแล้วในระดับหนึ่งเราจะไม่มีการไปเร่งแช่ไว้แม้แต่เข้าไปถึงข้างในแล้วเด้ เราจะลืมว่ารถมันขยับเองได้อยู่แล้ว เอาละถอยหลังอีกรอบ ให้พยายามเข้าซ้ายตั้งแต่ตอนนี้เลยหมุนพวงมาลัยซ้ายได้เลย นั่นแหละถูกต้อง พยายามเบียดที่มุมซ้ายเอาไว้พอประมาณหนึ่ง หมุนซ้ายเพิ่มขึ้นมากๆ เราใช้การขยับจากรถทั่วไปก่อนนะครับไม่ต้องเร่งมันดูถ้ามันไม่ไปค่อยเร่งเอานิดหน่อย พวงมาลัยมีการคืนด้วยนะ โอเคครับเดินหน้าเตรียมออกจากบ้านตัวเองเดินหน้าเปิดไม่ต้องเปิดไฟก็ได้ในบ้านมา ระวังแค่มองแค่เสาเนี่ยผ่านแล้วก็มามองข้างหน้า เร่งนิดหน่อย เบาๆแล้วเบรกก่อน เบรกก่อน ตอนนี้มันเป็นที่ต่ำที่สูงด้วยนะครับ คืนพวงมาลัยด้วย เบรกด้วย มาเป็นช็อตมาเป็นช็อตโอเค โอเคครับเฮาสิได้ ไปเลยแม่นบ่พอ เฮาจะได้ไปพุ่นเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวไปข้างนอกต่อ นี่ก็ออกจากบ้านตัวเองนะครับ นี่ก็ออกจากบ้านก็จะไปที่บริษัทที่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า
ลูกก่อน
ไปรับลูกที่โรงเรียนด้วยนะครับโอ้เอาทุกช็อตเลยนะครับวันนี้ เอาแบบว่าจนกว่าผู้เรียนนะครับจะได้อย่างน้อยๆก็คือได้ฝึก นะครับพอได้ฝึกจากวันนี้ไปแล้วก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ มีการเปิดไฟแล้วก็มีการชะลอสังเกตนะครับอย่าไปอย่างเดียว ถ้าไม่มีใครก็ปรับตัวเอง เข้าเส้นตรงได้แล้วก็เร่งขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง ถ้าจำเป็นต้องสวนกับใครในทางแคบเราก็ชะลอให้เขา ออกจากนี้ไปก็ไปรับลูกเลยใช่ไหมครับ โรงเรียนพระกุมารนะครับ
รับก่อนเวลา
พระกุมารร้อยเอ็ด
เดี๋ยวรถติด
ทุกซอกทุกซอยเราสแกนดูให้ดี วางข้างหน้า เราก็ประเมินถนนด้วยบางทีมีหลุมบางทีเป็นเนินบางทีเป็นอย่างนั้นสินะครับลูกลั่งเป็นอย่างนั้นสิเบิ่ง บางทีขับเพื่อนได้บางทีบื้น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 ไป ทุ่งนาฟ้าโล่งครับหาดูได้ยากนะครับ ก็ติดตามคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดไปได้เลยนะครับกดคำว่าติดตามนะครับคลิกที่โลโก้สีแดงก็ได้นะครับ หรือพิมพ์คำว่ามมส.สอนขับรถนะครับก็ กดเข้าไปจะได้ไม่ได้พลาดทุกการอัปเดตนะครับพอเวลาอัพคลิปอะไรขึ้นมาก็จะได้ไม่ค้นหาว่ามีแค่3คลิปเองเลยครับ บางคนเห็นแค่นั้นจริงๆครับ แต่ว่าก็อยากดูเยอะๆก็กดติดตามครับมันจะขึ้นทั้งหมด500คลิปนะครับประมาณนี้นะครับ